ใครเคยลิ้มรสกับรสชาติของคำว่าผิดหวังบ้าง <laughs> แอนอยากจะบอกว่าเป็นคนหนึ่งเลย เพราะว่าดิฉันก็เป็นคนหนึ่งที่ลิ้มรสกับคำนี้บ่อยมากๆผิดหวัง แต่พอมาย้อนกลับมาถามแล้วว่าทำไมเราถึงผิดหวังล่ะ เออ ทุกคนเคยย้อนกลับมาถามตัวเองบ้างว่าเวลาสิ่งนั้นที่เรารู้สึกว่าเราผิดหวังอะมันเกิดจากอะไร แอนก็เลยได้ตระหนักเลยนะคะทุกคน realize เลยว่า เออ ที่จริงแล้วอะคือเราไปคาดหวังหรือเปล่าว่า เออ มันต้องเป็นอย่างนี้นะ มันต้องเป็นอย่างนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยพอมันคาดหวังแล้วมันไม่ได้ตามที่เราหวัง เราก็เลยแบบ fail อ่ะทำไมไม่ได้อย่างนั้นอ่ะ แต่ถ้าให้มองกลับกันนะทุกคน เรากลับเอาสิ่งที่มัน fail ในสิ่งที่มันผิดหวังอะมาถามตัวเองว่า เออทำไม fail อ่ะ เออ fail เพราะอะไร เพราะสิ่งนี้ไหม เพราะนี่ไหมนี่ไหม เออ แล้วไอ้สิ่งเนี้ยที่ fail อะเราสามารถแก้ไขปัญหามันได้ไหม ถ้าสมมติว่าในสิ่งที่มัน fail แล้วมันแก้ไขปัญหาไม่ได้ทุกคน เราก็แค่ปล่อยมันไป That's it. Yes. ก็แค่นั้นเลยก็แค่ปล่อยมันไป เอาจริงความผิดหวังมันมีได้อยู่แล้ว ทุกๆคนเจอปัญหาเจอความผิดหวังหมด อันนี้เรื่องจริง